แค่ถอยนิดเดียว ชีวิตหนึ่งอาจรอด เสียงไซเรนรถพยาบาลดังลั่นลานโรงพยาบาลยามค่ำ พยาบาลสองคน เข็นเตียงผู้ป่วยวิกฤต พร้อมอุปกรณ์ช่วยชีวิตเต็มคัน ออกมาอย่างรีบร้อน ญาติสาวคนหนึ่งน้ำตาคลอ มือสั่นไหว จับมือพ่อไว้แน่น พ่อ ทนไว้นะ เขาจะพาไปโรงพยาบาลใหญ่แล้ว ทีมแพทย์และพยาบาลช่วยกันประคองท่อช่วยหายใจ เครื่องปั๊มหัวใจพกพา เสียงนับจังหวะดังระงม หนึ่ง สอง สาม ชาร์จ พวกเขารีบเข็นเตียงตรงไปที่รถพยาบาลที่จอดรออยู่ ทันใดนั้น รถกระบะสีดำคันหนึ่งขับมาจอด จอดท้ายรถพยาบาลพอดี คนขับชายวัยกลางคนลงมาดู แล้วหันหลังกลับไปขึ้นรถเฉยๆ เสียงพยาบาลตะโกน คุณคะ ขอทางหน่อย คนไข้จะไม่ไหวแล้ว แต่เขานั่งเฉย ทำหน้าไม่พอใจ เหมือนรำคาญเสียงไซเรน ญาติสาวคนนั้นพนมมือไหว้อย่างหมดแรง พี่ หนูขอเถอะค่ะ ถอยนิดเดียวก็ได้ หนูขอชีวิตพ่อหนูหน่อยเถอะ เธอร้องไห้สะอึกสะอื้น มือไหว้ซ้ำๆ แต่ชายคนนั้นเมินสายตา มองออกไปทางอื่น เสียงเครื่องปั๊มหัวใจหยุดลง เสียงพยาบาลพูดเบาๆ ไม่มีชีพจรแล้ว ญาติทรุดลงร้องไห้กอดร่างพ่อไว้ตรงลานรถพยาบาล แสงไฟไซเรนสะท้อนบนพื้นเปียกน้ำ กลายเป็นสีแดงหม่นราวกับความสูญเสีย พร้อมเพียงเราไม่ยอมถอย หนึ่งชีวิต จึงไม่มีวันได้กลับบ้านอีกเลย ภาพชายคนเดิมยืนมองเหตุการณ์ด้วยแววตาเสียใจ พุทธพจน์เตือนใจ อัตตานังอุปมังกัตตวา ณหาเคินใย ณคาตเย พึงเอาตนเองเป็นประมาณ ไม่พึงเบียดเบียนผู้อื่น และไม่พึงทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน ข้อคิดท้ายเรื่อง ความเห็นแก่ตัวเพียงเสี้ยววินาที อาจพรากลมหายใจสุดท้ายของใครบางคนไปตลอดกาล จงเห็นอกเห็นใจ และเอาใจเขามาใส่ใจเรา เพราะมนุษย์เราทุกคนก็มีคนที่รัก และรออยู่เหมือนกัน